ไปอยู่ตรงนู้นหมด ด้านเนี้ย
ก็ถ่ายมันทุกฝั่งเนี่ยมีกล้องตั้งกี่กล้อง
ด้านนู้นมันมืด
ว่าเธอนั้นกลัวความหนาว
คือต้นไม้บังบ้านทำไม
นี่นี่ใช้ซื้อร้านเดียวกับม้าป่ะ
ใช่
เขาเขาเขาแนะนำเหรอ
เขาไม่ได้แนะนำบีเบลแบบนี้เอง
แล้วเจอเหรอ
นะ
เจอดิ วันนั้นก็แขวนอยู่แบบนี้ก็มี
โหบ้านเต็มเลยตรงเนี้ย
แต่ม้าจะเป็นคนที่
อืม
ริมลำธาร
เวลาม้าอยากจะลองตัวไหนม้าจะสนใจตัวนั้นนะม้าจะ
ไม่แบบชาโต้ปะ
ฮะ
ไม่ดูตัวอื่นอีกเลย
มันชาโต้เนาะมันไม่ใช่
อืม
ไม่เอา
บ้าน
เป็นไม้อะ
มันมีขนดีแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเยอะแยะก้อนเบลอเบล่าขน ขนเดียววันหลังต้องไปซักแห้งด้วยนะ
โหอยู่แบบชิลมากเลยเนอะ
เออ
จิบกาแฟร้อนๆ ตอนนี้หลังหลังตูจะระเบิดแล้วตูร้อน
เนี่ยมันทำมันร้อนร้อน
ต้นไม้ก็สวยสวย
ร้อนจริงๆนะจ๊ะ
ต้นไม้อะ
มันก็เหงาเนาะ
เนี่ยแบบเนี้ยมันอยู่ไม่เห็นมีคนมายืนมาอะไรอะไรเลยสงสัยนอนแอบอยู่ในห้องในบ้านอ่ะ
มาใช้คำว่านอนแอบเลยด้วย
<laughs> มันหนาวจะออกมาใหม่ หรือไปเล่นเล่นสกีหมด หลังนิดเดียวนอนกี่คนอยู่อยู่อยู่สองคนผัวเมีย
ลงแล้วอันนี้แหละอันนี้แหละ
ออกไปเผชิญความหนาวอีกครั้ง
ครั้ง
อีกครั้ง
แล้วตรงเนี้ยแม่งโคตรหนาวเลยเมื่อเช้าอะ
เออเหงาจริง
เอ้า
ใช่เปล่าเดี๋ยวเราลงแล้วพวก